Bounce.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะมาเล่น FIFA 21 กันนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเอา full team เนี่ยไปเล่นจะไหวไหม นี่ full team มาดูกัน ท้ายซีซั่นเนี่ย มันจะไหวหรือเปล่า เนี่ยทีมแบบเนี้ยท้ายซีซั่นเนี่ยที่เขามีตัวดีๆกันทั้งนั้น เรามาลองดูกันเล่น Head to Head ว่ามันจะดีหรือเปล่า ลองดูลองดู จัดไปจัดไป เรามาดูกันว่ามันจะไหวไหมนะ ดูสิเจอเท่าไหร่ นี่นะครับ เจอ OVR 125 นะครับ โอ้ มาลองดูกัน มาลองดูกันเขาจะเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ บาย ไรเลยเอาได้ผม The Boy กิเลสโอ้ย ล็อก แตะมา หลุดหรือเปล่า หลุดหรือเปล่า โฟเดน ลูกนี้ โฟเดนว่าไง โฟเดน ปันหรือเปล่า ปัน โอ้ ไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อยกิลิต1-0โอ้แถว2ครับ มาครับ มาไวครับ 10 นาทีครับ มาอย่างไว นี่ ซัดเข้าไปเลย ชิเวลเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เขาก็ไม่รีบขึ้นนะเนี่ย อุ้ย เจาะเลย เจาะทางนี้อีกแล้วเลยกิเลสโอ้ยเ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 อ้ย หลุดปะเนี่ย เอ้ย เฮ้ยเอเดอร์สัน ยังเซฟไว้ได้โอ้โห เล่นลูกสูตรว่ะเขาเล่นลูกสูตรว่ะเตะมุมอีกครั้งหนึ่งลูกสูตรอีกแล้ว โอ้รู้แล้วรู้ มันจะเปิดโมงหรือเปล่าลูกนี้ นั่นไง นั่นไง สูตรไม่ได้โมงอ้าวอะไรวะเนี่ย อะไร เปิดมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โอ้ข้ามคานออกไป ยังตีเสมอไม่ได้ เอลิสันให้วอลเกอร์มา เบร์นาโด เฟร์รานโตเรส โอ้ มันดักเฉยเลย วอลเกอร์ดักได้ อุ้ย โอ้ทำไมเขาใจร้อนจัง ยิงไม่หยุดเลย กิเลส ชาวกันเซโล ล็อกลูกนี้ เชซุสเชซุสเชซุสไม่ได้อุ้ยโอ้ โห ล็อกเยอะเกิน เรื่อยๆเรื่อยๆ รูเบนดิอาร์รูเบนดิอาร์ โอ้โห เรียบร้อย1-1ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก โอ้โห รูเบนดิอาร์ โอ้ย ดูเหมือนเน็ตเขาจะ ช้าหรือเปล่า เรื่อยๆโอ้จบครึ่งแรกหนึ่งยัง 1-1 อยู่ ซาบาเลต้าเลยชื่อ เน็ตเขาเป็นไรวะเนี่ย โอ้โห เติมเน็ตก่อนไหมเพื่อน มาครับ รอบนี้เราเคลียร์บ้าง ลองสูตรสักลูก กิริตวิ่งดิโอ้ไม่ได้ว่ะ ใจเย็น เราดักได้ รูเบนดิอาร์สโตน เดอะบอยออกไปให้ชาวกันเซโล ยังไม่ได้ยังไม่ได้ วอลเกอร์ โอ้ทำไม โอ้โหโอ้โห ทำอะไร เอ้าฟาวเลย อะไรวะ ฟาวนี่ล้ำหน้าเลย อะไรวะเกมนี้ ทำลูกนี้ ปั๊บ แตะให้เฟรันโตเลสเฟรันโตเลส ยิง ยังไม่ได้ ลูกที่สองยังไม่มาเดอะบอยวิ่งไหมวิ่งดิเดอะบอย ไม่วิ่งว่ะ เชื่อไม่เป็นสูตรเลย โอ้โห เอาใหม่ ยิง ยิงสาวอีก โอ้ปัดได้เลย กิเลส โอ้โห ไม่ได้อีก เอาไหม วอลเกอร์ เบิ้ล ไม่เบิ้ล ล้ำหน้าปะอุ้ยได้ปะ ล็อกหนึ่งทีปั๊บยิง เฮ้ยติด เฮ้ยลูกสองยังไม่มา หมดเวลาแล้วเนี่ย บังไว้บังได้ โอ้โหออกเฉยเลย เฮ้ยชาวคันเซโล หลุด วิ่งวิ่งไม่วิ่งอ่ะ หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าหลุดเรียบร้อยกราเบรียลเชซุส2-1 นาทีที่87โอ้โหกว่าจะได้บุกอยู่นานเลย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาโอ้โหจ่ายพลาดเกือบโดนเลย อะไรวะโอ้ เอาอะไรวะเนี่ยโอ้จบ หมดเวลา ชนะรอบนี้โอ้โห ยังถือว่าชนะนะเนี่ย ถือว่าเขา ยัง OAR ยังน้อยอ่ะ อยากเจอตัวตึงๆอ่ะ แล้วอยากรู้ว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่าถ้าเราเจอเขาเนี่ยเอาฟูลทีมเนี่ยไปเล่นเนี่ย โอ้โห อยากเจอทีมตึงๆอ่ะ แต่แรงยังน้อยอ่ะ มันจะเจอไหมเนี่ย ต่อ เอาใหม่อยากเจอตึงๆอ่ะ เท่าไหร่วะโอ้โห โอ้โห ตึงจริงว่ะรอบนี้เอาเรื่องว่ะ รอดูว่าเราเนี่ยจะโดนกี่ลูกครับ เอาใหม่เอาใหม่ จ่ายมา เฮ้ย ทีมนี้คุ้นๆว่ะ ใช่ป่าวะไม่ใช่หรอกเนาะ เหมือนเคยเจอแต่ว่า ไม่เคยหรอก กิเลตเบิล กาเบรียลเครชุส เฮ้ยเรียกชื่อผิดแล้วเนี่ย ยิงได้ไหมโอ้เรียบร้อยโอ้ เรียบร้อย ทำไมง่ายจังเนี่ย กิริตจ่ายอย่างสวยอะ โอ้ยโอ้ย มาอีกแล้วฟันพิซาก้า โอ้ยเปิดเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเลย เบล โอ้โห เปิดแบบนี้ วอลเกอร์ สู้ไม่ได้ เอาไหม ดูนะเราเนี่ยดูนะเราเนี่ยอ้าว เปิดให้ใครเนี่ย อะไรวะเนี่ย แรดฟอร์ดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ เดอะบอย ลีลาไปหนึ่งทีวิลิตโชยไปอีกหนึ่งทีโฟเดนวิ่งโฟเดนวิ่งโอ้โฟเดนไม่ได้เปิด แล้วก็เรียบร้อยไม่เรียบร้อยไอสัตว์ โอ้ทำอย่างสวย แต่จบไม่สวย เอา กดผิด เอาโฟเดนล็อก โอ้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เสียบแม่งเลยใบแดงไหมเนี่ยโอ้ ตัดเกมไปก่อนตัดเกมไปก่อนเกือบไปแล้ว โอ้โหเว้ยเบิร์ดยาวเลยเหรอ ออกหลัง เอาไหมเอาไหม โอ้โห ทีมเขาเนี่ยเหมือนจะไม่บุกเท่าไหร่นะ แต่มาแต่ละทีนี่น่ากลัวมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย โอ้เขาไม่เข้าบอลด้วยนะ เบอร์นาโดจ่ายมาเคซุส เอ้า อะไร จะจ่ายให้กิลิต โอ้โหมือเป็นที่อะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห เขาจะเปิดอีกวะเนี่ย เอายิงเลยเลย จบครึ่งแรก 1-1 รอดูว่าเราจะผ่านไปได้ไหมเราจะชนะได้ไหม ฟูลทีมไก่ๆเนี่ย เราต้องเล่นดีๆแล้วว่ะ โตนให้เบร์นาโดเดอะบอย เฟรันตอเรสดึงมาแล้ว ดึงมาแล้วอุ้ย ออกหลังเอ้ยออกข้างเฉยเลย เอาใหม่ อะไรวะ เฮ้ย เหมือนเขา หรือเปล่าหรือเปล่าใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเขาจะให้บอทเล่นหรือเปล่า ยังไงยังไง ยังไงยังไง ยังไง เขาให้บอทเล่นหรือเปล่ายังไงกิเลสไปลูกนี้ ได้หรือไม่ได้หรือไม่อุ้ย โอ้โห ยังไม่ได้อ่ะ โอ้หลุดอย่างสวย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ลุม แล้วไปเลยละกัน ไปเลยละกัน ไปเลยละกัน มองโอ้ ยังไม่ได้ อะไรครับเนี่ย โอ้ เฮ้ยหลุดว่ะหลุดว่ะเฮียเอ้ยเอ้าไม่ทำไมไม่จ่ายกลับมาเนี่ย เขาไม่จ่ายว่ะถ้าจ่ายหลุดเลยเนี่ย โอ้โห เหมือนค่อยบอทเล่นเลยว่ะ หรือว่าเน็ตเขาไม่ดีวะ หรือว่ายังไง ผมก็ไม่รู้ เฮ้ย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 ไปเชี่ย เอา2-1เฉยเลย โอ้ย โอ้โหพอเจอตึงเป็นไง หายตึงเลย เฮ้ยหลอกลูกนี้เปิดวอลเกอร์ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยรอแล้วเนี่ย อุ้ยยังไม่ได้อีกเลย โอ้โห โอ้โห นี่เราจะแพ้จริงๆเลย โอ้โหมาอีกแล้วเลยโอ้ย หมดเวลาซะก่อนแพ้ครับแพ้ครับ เราแพ้นะครับ แต่เหมือนเขาให้บอทเล่นเลยว่ะ ไม่รู้ดิ ไม่แหละเขาเล่นเองแหละ แพ้แพ้แพ้ โอ้โห เอาใหม่อีกรอบอีกรอบอีกรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ลองดูลองดู เผื่อชนะ โอ้โหเมื่อกี้เท่าไหร่วะ OVR 182เลย รอบนี้โอ้โหขอตึงกว่านี้หน่อยเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่ตึงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่166โอ้ยโรนัลโด โอ้ยรอบนี้แหละน่าจะตึงนะ โอ้มีทั้งเบลโรนัลโดอุ้ย เฮ้ยติดอีกแล้วเลยเฮ้ยเฮ้ย เปิดไกลๆเลยลูกนี้ลองดูซิลองดูซิกิเลสยิงแม่งเลย โอ้โห ยังเซฟไว้ได้เลย ลูกสูตร สักลูก ไม่ได้ มันเขี้ยวอ่ะ ไม่ได้อ่ะโรนโดเลย เอาท่านี้อีกแล้วเลย ออกครับ ต่อ เบนาโด เดอะบอย โฟเดน เฮ้ยโฟเดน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 ล็อกไปหนึ่งทีปั๊บล็อกกลับมาหนึ่งทีล็อกไปหนึ่งทีเฮ้ยเปิดปั๊บ ว่ายไม่ได้ อะไรวะเนี่ยหุ้ย เราหรือว่าเราเล่นเยอะไปวะ อย่าไปเล่นเยอะอย่าไปเล่นเยอะเอาใหม่เอาใหม่ เราน่าจะโอ้ หลายจังหวะเกินไปวะ เอาใหม่เอาใหม่เบลโอ้โห มาแบบนี้เสร็จพี่ดิน้องโอ้โห ยังเก็บไว้ได้ หลุด The Boy กิเลส กิเลส เอาไปจ่ายให้โฟเดนเฉยเลย ซอเรส เหมือนแน่นๆจังวะกองหลังเขา ยิง โอ้เรียบร้อย ฟิลโฟเดน ไม่อย่างสวย ตะกูตะกะ โอ้แล้วตีนพันกันอยู่นั้นแล้วก็ นี่ไปแย่งมาได้แล้วก็เรียบร้อย1-0โอ้โหขึ้นนำแล้ว อยากเจอตึงกว่านี้มีหรือเปล่าจบครึ่งแรก ดูเหมือนว่า เขาจะยัง บุกเราไม่ได้เลยนะเนี่ยอยากเจอตึงกว่านี้ เฮนเดอร์สัน โรนัลโด อุ้ยอุ้ยเอากดผิดเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบลมาว่ะเฮ้ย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  หลุด โอ้ย โชคดี โอ้โหดีที่ไม่เข้านะเนี่ยปัดได้ โอ้โห ลูกโมงทีไรกูตายทุกทีเลย เข้า โอ้โห1-1เลย เฟเรตเบล ลูกสูตรบางดี อุ้ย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 เอ้า อะไรวะน่ะ เอ้า หลุดอีกแล้วเหรอเบล มาอีกแล้วเหรอ ยากยากครับเจอพี่หินครับ โอ้ยส่งให้ใคร เอ้ยมั่วแล้ว โอ้เริ่มใหม่เอาใหม่ ใจเย็นเกมนี้ต้องเป็นของเรา ไม่ The Boy เฮ้ยโอ้โห กองเต้กองเต้เว้ย กองเต้เล่นเป็นเมสซี่เลยเว้ย โอ้โห จ่ายมาตัวในออกข้าง เอา ไปดิเรียบร้อยลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า ยังติด ทำสวยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห The Boy บอย ปั๊บ เล่นเยอะไปว่ะรอบนี้ทำไมวะ รู้สึกว่าตัวเองเล่นเยอะไป แล้วเขาจะสวนแล้วเขาจะสวนเอ๊ะโอ้ยตาย โอ้โห 2-1อีกแล้วเลยฮะท้ายเกม โอ้โห โรนัลโดอ่ะ โอ้ เจอของตึง ก็ไม่ จะบอกว่าตึงเขาก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะ แต่โอ้โห สวน ติดแล้ว โฟเดน โฟเดนโฟเดนวิ่งแล้วโฟเดนเปิด กิริต เอา จบเกมเฉยเลย กรรมการ เอา ติดไลท์ด้วย เอา อะไรวะเนี่ย โอ้จานมาเป่าเวลานี้มันไม่ได้ โอ้โหบอลวัดปะเนี่ยกรรมการ โอ้โห แพ้เลยแพ้เลย โอ้ โอ้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
Bounce.